ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งสิผงนี้กูหา
นะ อ้าว อ้าว
โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกมเมอร์โกรธนั่นเอง
ใช่แล้ว แล้ว เย้
เอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้เราเป็นพันธมิตรกันไว้โกรธคือเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดกันคือเราอาจจะต้องอยู่คู่กันนะเข้าใจไหมเราเลยจะไม่ทำร้ายกันโอเคไหมโกรธ
เอาเหรอ <coughs> เย่ ได้เลย เออ รู้แล้ว
นี่นี่นี่อย่างแรกเลยโกรธมึงต้องขึ้นไปประกาศศักดาข้างบนนี้กันไว้โกรธมึงลองขึ้นไปดูไว้โกรธมันขึ้นไปดู
<laughs> ไอเหลี่ยมแก
ไอเลีย
<chuckles> ไอเหลี่ยมวาย
บอกแล้วว่าต้องเป็นพันธมิตรไง ไอเหลี่ยมเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาโกดนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปเอาชีวิตรอดกันซึ่งจริงแล้วเนี่ยไออันเนี้ยน่ะกูอะเล่นไก่เคนไปแล้วเว้ยโกดแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันจะเล่นแบบโคตร
เออ ครับผม อ้าวเหรอ
basic เลยเพราะว่าไอเคนอ่ะมันเพิ่งกลับมาไงเออแต่ว่าอันเนี้ยน่ะเนื่องจากว่าโกดเนี่ยอยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะครับผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเล่นแบบ
ใช่
hardcore ให้โกดเว้ยคือเนื่องจากว่าตอนที่เล่นไก่เคนนะโกดคือมันเป็นในส่วนของสึนามิเว้ยคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้คือสึนามินะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าสึนามิที่เล่นไก่เคนอ่ะมันเป็นสึนามิน้ำไงแต่ว่ากูเล่นกับมึงอ่ะมันต้องแบบ
คือ อืม อืม อืม
hardcore มากกว่านั้นเว้ยวันนี้เราเลยจะมาเล่นสึนามิลาวานั่นเองว้า
โอ้โฮ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะฮะก็คือมันจะกลายเป็นลาวาทั้งหมดเลยไง you know รู้มึงอยากอยู่ข้างล่างมึงถามว่าทำไมต้องขึ้นมาข้างบนอ่ะอยู่ข้างล่างไหมล่ะเอาไหม
จริงเหรอ โอเค ไม่ ๆ ๆ รู้แล้ว เข้าใจแล้ว
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ้ลแอปเปิลให้อีกสองลูกนะฮะคุณผู้ชมเพื่อจะได้ refill กันให้มากกว่านี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าในหนังสือนี้นะมันเป็นถือว่าเป็นคู่มือที่สามารถทำการ
เค
custom ได้เลยนะโกดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะฮะโอเคคลิก
โอเค
begin ไปอ่ะฮะต้องการเป็นลาวาแล้วกันนะโกดนะอาเอาเอาขนาดเท่าไหร่ดีมันจะมีหกสิบสี่คูณหกสิบสี่แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดโกดนึงเอาเท่าไหร่ดีถ้างั้นเอาเป็นหกสิบสี่แล้วกันเพราะว่า
เอาเลย จัด่ไป ได้หมด
area มันจะเล็กลงไง
ไป
border มันจะบีบเข้าใจไหม
โอเค ได้ ๆ
โอเคถ้างั้นก็ทำการหกสิบสี่ไปหลังจากนั้นต้องการ accident มากขนาดไหนเอาเป็นว่าเราต้องการทวีคูณไปเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเค
อีคูณ
แล้วก็ แล้วก็ให้บล็อกมันคูณมากขนาดไหนก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่น้ำลาวามันขึ้นมาเนี่ยจะให้มันคูณไปแบบสุดตันทักเท่าไหร่อ่ะมันจะมีแปดสิบหกสามสองแล้วก็หกสิบสี่เอาสักอย่างมึงกูว่านุบๆไปไปเอาสักประมาณเออกลางๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสักประมาณสิบหกนะโอเค
อืม <chuckles> ไป โอ้โฮ
แล้วก็ลาวาสตาร์ทที่ชั้น Y ที่หกสิบสองเลยนะโกดนะ
โอ้โฮ
<laughs> นี่เราอยู่ชั้น Y เท่าไหร่นะโกดเนี่ยดูดิตอนนี้เราอยู่ชั้น Y ที่หนึ่งร้อยแปดนะฮะเอ้ยได้อ้
แปดโอ
ยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคอ่าจะให้ลาวาขึ้นทุกๆกี่นาทีหนึ่งนาทีแม่งเลย <laughs> เอ้ยหรือจะเอาหนึ่งชั่วโมงดีโกดคลิปนี้อาจจะยาวถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะกว่าลาวาจะขึ้นมา
<laughs>
โอเคอ่าโอเคเป็นหนึ่งนาทีนะฮะ Are you ready?
แบง ว้าวโอเคโกดอย่างแรกเลยนะก่อนที่ลาวาจะมากูว่าเราลงไปตัดก่อนไปตัดต้นไม้กันเว้ยโกดจริงๆนี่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 คือเรื่องจริงเลยฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคตอนนี้เราชั้น
<laughs> โอ้
Y เท่าไหร่อ่ะชั้นล่างนี้ชั้น Y ที่อู้อู้หกสิบหกว่ะมันขึ้นเท่าไหร่นะเมื่อกี้หกสิบสองหรือหกสิบสามนะลืมละ
เออหกประมาณนั้นแหละ หก
ลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเราจะต้องลงมาตัดไม้ก่อนนะครับจมว่าเราอยู่ด้านบนเนี่ยถึงเราจะปลอดภัยชะกดแต่ว่าเราก็ไม่มีในส่วนของเชื้อเพลิงไงโอเค
ได้เลย เออเศร้าใจ <chuckles>
เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคโอเคโอเคเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อยู่ขึ้นมากูกูหนีขึ้นก่อนกูหนีขึ้นก่อนกูหนีขึ้นก่อนกูหนีขึ้นข้างบนก่อน <laughs> โกดมึงทำอะไรวะนะมึงทำอะไรอยู่นะฮัลโหลตรงนั้นมันไม่มีไม้นะเพื่อนนะ
กำลังขุดลงอยู่
คุณผู้ชมดูสภาพไปโกดเนี่ยตรงนั้นมันไม่มีไม้นะเหมือนมึงคิดว่าตรงนั้นมันเป็นไม้อะโกดฮะเออแย่จริงเลยอ๋อ
กำลัง กำลังขุดลงอยู่พี่อะไร
มี border ด้วยนะโกดทำเป็นเล่นไปโอเคครับคุณผู้ชม
โอ้ border โอ้
เออเฮ้ยเราทะลุ
มาไหมเนี่ย border
border ไม่ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะฮะโอเคเฮ้ยมาแล้วโกดมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห
โอ้ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคือเหมือนกับว่าเวลามันขึ้นมาโกดมึงสภาพดิว่าตรงนี้น่ะมันเป็นต้นไม้ใช่ป่ะแล้วมึงดูสภาพดูว่าต้นไม้เนี่ยมันโดนลาวามันจะเป็นยังไงโกด
อะไร เออ เป็นไงวะ
มันก็จะไหม้ไง
โอ้โฮ
<laughs> มันจะไหม้ไงโกดทำไมมึงคิดไม่ได้วะฮะโอ้ยโอเคโอเค
อะไรวะ มันหน้ามันเหลี่ยมจังวะ โอ้โฮ
ก็เราเล่นเกมสี่เหลี่ยมนี่หว่าโกดเจหน้ากลมได้ไงวะ
หน้ามันเป็นสี่เหลี่ยม นะเออ <laughs>
โอเคแล้วก็อย่างนึงนะเว้ยโกดที่แบบว่ามันจะ
บวก บวกไอ้สองนี่เป็นไรวะ
exclusive นะเว้ยคือปกติแล้วน่ะมันจะขึ้นทีชั้น Y ละหนึ่งชั้นใช่ไหมอาจจะเป็นแบบหกสิบสี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้น่ะมันจะทีวีคูณขึ้นมาเว้ยเมื่อกี้หกสิบสามปุ๊บอาจจะขึ้นมาสักประมาณหกสิบห้าแล้วก็จะเป็นหกสิบเจ็ดแล้วก็หกสิบเก้าคือแบบมันจะคูณไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเหมือนคลิปคราวก่อนของเราอ่ะซึ่งมันอาจจะค่อนข้างจะ
อืม ๆ อืม อืม
hardcore มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
โอ้ ยังโหดร้ายมาก
นี่ไงขึ้นสองบล็อกแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้แป๊บหนึ่งๆ
อุ้ยเฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนกับมีน้ำมึงคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราลองแบบทำทำถ้ำได้ไหมถ้าเกิดเราขึ้นไปข้างบนแล้วแบบเราทำถ้ำอะไรแบบนี้มึงคิดว่ามันเป็นยังไงวะ
เออ เรารีบ
มันเป็นไปได้ไหม
เรารีบ รีบนี่ดีกว่าไหม
โอเคโอเคตอนนี้เรากำลังที่จะหาเชื้อเพลิงนะฮะคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวต้องไปขุดหินกันนะฮะเหมือนกับว่าตรงนี้จะมีช่องถ้ำเอ้ยโกตรงนี้มีช่องถ้ำเว้ยเพื่อนนี่นี่นี่ลงมาลงมาลงมานี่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 โอเค
ไปได้ ๆ ๆ
ช่องนี้ละโกดมันคือช่องที่เราจะสามารถที่จะหาหินได้นะฮะคุณผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยสี่บล็อกอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องโกดเอาเรื่องโอเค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 
โอเคอุ๊ยสี่บล็อก โอ้ ไต่ ๆไต่แล้วไต่แล้วไต่แล้ว
เออแล้วก็แล้วก็ โอเคโอเคโอเคก่อนนะกูกูขอขุดสักบล็อกหนึ่งก่อนโอเคเอ่อ
ไต่แล้ว ไต่แล้ว ไต่แล้ว
เราต้องการในส่วนของโต๊ะ craft นะฮะคุณผู้ชมเราจะใช้โต๊ะ craft ส่วนกลางนะโกดนะเออ
อือ อือ ๆ
เราจะได้แบบว่าไม่ต้องเสียเชื้อเพลิงมากจนเกินไปนะฮะคุณผู้ชมโอเค
ดีเลย
ไปไปโกดเราจะต้องเริ่มสร้างบ้านของเราเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันในนี้แล้วกันนะโกด <laughs> อยู่ภายในถ้ำอ้าวมันออกมาข้างหลังนี้นี่หว่า
โอเค ได้ ๆ
what the fuck
กรรม
โอ้แล้วเมื่อกี้เราเดินอ้อมมาทำไมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าก็โอเคเลยโอเคเราต้องใช้เชื้อเพลิงก่อนไว้กดโอเคเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงต้องมาฮะทีนี้เราต้องการหินเอ้ย
ตื่นเร็ว <clears throat> ไป ลุยครับลุย
ด้านบนนี้มันมีมันมี
Let's go Let's go Let's go
monster ป่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันมีสัตว์ไหม
ไม่แน่ใจอะ
เอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าอาหารหมดนี่ถือว่าน่าจะ อาร์ ไอ พี มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยแต่ว่า
Let's go Let's go Let's go
กูเหลือ แอปเปิลอยู่ตั้งลูกหนึ่งว่ะโกดนี่โชคดีโชคดี โชคดีความโชคร้ายก็มีความโชคดีโอ้ยแปดบล็อกโกดไหนดูล่างนี่
เดี๋ยวนะ แปดบอก
โอ้ โอ้ my god อุ้ยเอาเรื่องว่ะโกดแต่ก็สมมุติว่าเราอยู่ใกล้น้ำนะโกดนะกูว่ายังไงนะ
อืม
ลาวามันก็แบบโจมตีเราไม่ได้อะเก็ตไหม
เอาว่ะๆ
คือแบบยังไงมันก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีนะฮะคุณผู้ชมโอเค แล้วก็ทำการวางเตาเผาไปโอเครู้สึกเหมือนกับว่ากูจะเจอ
อืม
monster อยู่ตัวหนึ่งอ่ะมันชื่ออะไรนะมาม่าหรืออะไรตัวตัวที่มันเหมือนกับม้ามันชื่ออะไรวะลืมละ
ใช่เหรอวะ? อืม
มาม่าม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 ่ามันตัวอะไรสักตัวนี่แหละฮะคุณผู้ชมเออมันชื่ออะไรสักตัวนึงอะ
ไม่แน่ใจแล้วลืม มาม่า อาม่ามา
อุ้ยโกดด้านนี้รู้สึกว่าต้นไม้กำลังโดนเผาแล้วว่ะโกดว้า โคตรจ้าบเลยเอ้ย
เผา อา ไม่นะ
โอ้สุดยอดเลย
โอ้
มันร้อนแรงว่ะโกดมันร้อนแรงอ้าหมูน้อยไม่ใช่หมูวัวกำลังโดนไฟคลอกตายว่ะโกดโอ้โหเอ้ยเฮ้ยแต่มันหายเฉยเลยว่ะโกด
ยืน ยืน
เฮ้ยอยู่มันรอดว่ะอยากฆ่ามันมากเลยว่ะโกด
โอ้อยู่ ยืนแบบไว้อาลัยแบบ โอ้โฮ อุ๊ย
โอ้ย วัวกูไปไหนเนี่ยฮัลโหล กูเพิ่งส่องวัวเมื่อกี้โกดกูมันขึ้นไปเยอะมากเลยนะโกดเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน
อันตรายมากเลยน่ะ
กูกูขุดกูโอ้ยโกดโอ้โห ตรงนี้ไม่ได้แล้วโกดตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อ้าว แล้วรีบรีบยกของมาเร็ว
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาเอาไงดีวะโกดเฮ้ยเก็บของเก็บของโกดแล้วเก็บเก็บเก็บของกันนะคุณผู้ชมตอนนี้เราต้องเก็บของให้แบบเร็วที่สุดเลยนะฮะเฮ้ยโกดอย่างน้อยเราเราจะต้องมีอะไรดีวะดินนี่ไหมดินดินไหมดิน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 อะไรพี่
เอาเลย เออ
simple โกด simple simple อย่างน้อยดินก็
เออดิ
simple ว่ะโกดเร็ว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 มึงต้องขึ้นมาไวๆนะโกดนะกูกูหนีก่อนละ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 อ่าเราต้องการในส่วนของพั่ว
อา เค ไป โอ้โฮดูดิต้นไม้กลายเป็นแบบ โอ้โฮ
โอ้ยเอาเรื่องมาโกดดูจากทรงแล้วนะคุณผู้ชมเอ้ยดิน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 โกดพั่วเลยพั่วพั่วพั่วตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพั่วนะฮะคุณผู้ชมโอเคโอเคเราจะเหลือทางขึ้นไว้หน่อยนึงนะโกดนะโอเค
โอ้โฮมัน
โอเคโอ้ได้อยู่ได้อยู่โอเคอุ้ยเอาว่ะโกดมึงคิดว่าขึ้นมาอีกรอบนึงมันจะสิบหกป่ะวะ กลัวมากเลยว่ะขึ้นมาอีกรอบนึงสิบหกนี่กูหา
อ้าว อ้าว
โอ้ my god เราอยู่บนไหนวะเนี่ยโกดเราอยู่บนไหนวะทำไมเราไม่ตายวะอ๋อเราอยู่บน เราอยู่บนโต๊ะครับโกด โอ้ my god เราอยู่บนโต๊ะครับโกดเดี๋ยวก่อนนะเอ่อเอ่อ stone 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 พิมพ์ไงวะ stone หกสิบสี่กด stone หกสิบสี่ได้แล้วกดเร็วเร็วเร็วต่อต่อเร็ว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 ขึ้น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 แล้วกด
ไหนอะไหนอะ ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้โหมันขึ้นมา hardcore มากโกดเมื่อกี้มึงเห็นปะมึงเห็นปะอ้าวมึงไม่ได้หินเหรอโกดอ่ะทำไมมึงไม่ได้หินวะทำไมวะอ่า โอเคโอเคอ่ะอ่ะเสกเข้าไปให้ได้ปะโกดได้ปะต่อขึ้นมาต่อมากด shift กด shift แล้วต่อขึ้นมาเร็วโกดเร็ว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 ก่อนนี้มันจะขึ้นมาคูณสิบหกนะฮะคุณผู้ชมเร็วโกดเร็วเร็วมึงไม่ทัน เฮ้ยมันโคตรน่ากลัวคุณผู้ชมอยู่ๆมันขึ้นมาดีขนาดไหนแล้วที่กูเอาโต๊ะ craft วางไว้ข้างบนนะโกดไม่งั้นนะเราไม่ทันนะเว้ยมึงเข้าใจปะเฮ้ยขึ้นมาสิบหกแล้วโกด โอ้โคตรน่ากลัวคุณผู้ชมโอเคโอเคโอเคพี่บีกูนะ
สิบหกแล้ว สิบหกแล้ว
โอ้โอ้โอ้เห็นไหมโกดบอกแล้วเนี่ยมึงเนี่ยไปขุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงไม่ยอมขุดหินไงผมบอกให้มันขุดหินแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าโกดมันทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชม
เหรอ เหรอ
เฮ้ยนี่เรานี่เราขึ้นมาสูงมากเลยนะโกดนะโอเค รู้สึกว่าเรายังขึ้นยังไม่สุด border นะฮะแต่ว่าตอนนี้ลาวาก็ถือว่าไล่เรามาแบบติดเลยนะโกดนะโอ้โห
โคตรสวยเลย
นี่ถ้าเกิดเราลงไปนี่เราอาจจะต้อง อาร์ ไอ พี แน่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเค spawn point
เลยวิ่งเลย
spawn point ทับ A ไปเอ้ยโกดมึงคิดว่าลาวาด้านล่างนี้เป็นลาวาของจริงปะ
จบจริงดิวะ
มันอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นโกดไปมึงไป <laughs> โถ่ แล้วทำไมตายคู่วะโกด
<laughs>
โอเคดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็เอาชีวิตกันไม่รอด
ลาวา ใช่ จะรอดได้ไงอะ แม่งขึ้นเรื่อย ๆ เลย
เอ้ยบอกแล้วโกดแต่เวลาเราเอาชีวิตรอดกันสองคนนะคุณผู้ชมเราต้องเล่นแบบ hardcore นะฮะนะ
Hardcore ด้วย
จะให้มาเล่นแบบไอเคนที่แบบว่าใช้น้ำเนี่ยมันไม่ได้มัน simple เข้าใจไหมเอออย่างเรามันต้องแบบลาวาไงพวกขึ้นมาทีเดียวนะฮะตายยกใหญ่ตายยกตี
โอเค เออลาวาดูดิ ลาวา ลาวา
โอเคก็วันนี้นะฮะก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ชอบพวกเราสองคนนะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมตามกด
ใช่ครับผม
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ใช่ครับ จัดไปครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วู้